รถครอบครัวขนาดเล็กครับ Avanza 1.5 ตัว E ไมล์แค่ 60,000 ครับคันนี้นะฮะเดิมทั้งคัน ไฟหน้าเดิมไฟท้ายเดิมฝากระโปรงหน้าเดิมฝาท้ายเดิมนะฮะล้อแม็กยังเดิมเลยนะฮะประตู 4 บานไม่มีเปลี่ยนมานะครับคันนี้ไมล์แค่ 60,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 7,000 นิดๆเท่านั้นเป็นรถ 7 ที่นั่งไม่ใช่งานตัว Avanza คันนี้นะครับใครสนใจเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์แต่นะครับถ้าใครดูคลิปนี้จบเชื่อว่าน่าจะตัดสินใจได้เลยนะครับเพราะว่าผมรีวิวแบบละเอียดยิบเหมือนมาดูรถด้วยตนเองเผลอๆรีวิวแบบละเอียดกว่าพี่มาดูรถด้วยซ้ำนะฮะตัวนี้ Avanza 1.5 ตัว E นะครับฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 ดูรายละเอียดในคลิปเต็มนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SUV มือ 2 เกรด A by ปานเพชรยนต์นะฮะวันนี้นะครับนำตัว MPV นะครับเป็นรถ 7 ที่นั่งเป็น type เดียวกันกับ SUV นะแต่ได้ 7 ที่นั่งคันนี้เลยครับเป็นตัว Avanza นะฮะ 1.5 ตัว E นะครับเครื่องยนต์ 1,500 นะฮะเป็นเครื่องยนต์เดียวกันกับ Vios นะฮะใครที่หาอยู่นะสีเทาแบบนี้นะสีบรอนซ์แบบนี้ดูแลรักษาง่ายสนใจนะครับเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะแต่ผมเชื่อว่าพี่ดูคลิปผมจบนะผมรีวิวแบบละเอียดยิบแทบจะไม่ต้องมาดูรถเลยนะครับหน้าเดิมหมดครับท้ายเดิมฝากระโปรงหน้าเดิมไฟหน้าไฟท้ายเดิมหมดนะฮะแม็กก็เดิมครับเป็น two-tone ปัดเงามาแล้วนะฮะด้านข้างสวยๆประตู4บานเนี่ยไม่มีเปลี่ยนมาใครสนใจใครหาอยู่นะครับถ้าเกิดว่าไม่สะดวกเข้ามาดูที่เพชรยนต์นะฮะผมมีไฟแนนซ์เพิ่งเซ็นถึงที่บ้านนะฮะรถสวยจริงนะครับได้เป็นสีบรอนซ์เงาๆนะฮะฝาท้ายเปิดได้ไม่มีเปลี่ยนมาแบบนี้นะครับไฟท้ายสวยๆฮะตัวรับสัญญาณที่ฉลาม shark fin วันนี้ผมจะมารีวิวคันนี้แบบละเอียดยิบนะครับเป็นรถ7ที่นั่งเบาะภายในโคตรสวยเลยนะครับใครสนใจนะครับใครหาอยู่นะฮะผมนำมาให้ได้รับชมแล้วเลขไมล์ 69,000 โลครับกับราคา 439,000 บาทคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 7,400 บาทเท่านั้นได้รถครอบครัวไปใช้งานนะฮะรถครอบครัวขนาดเล็กสามารถเอาไปขับโบได้ไซส์ XL ด้วยนะพี่นะครับขนของได้เยอะขนคนได้เยอะเบาะพับได้สามารถขนของได้อีกนะครับโอ้โหรถอย่างสวยนะฮะเครื่องยนต์ 1,500 ครับคันนี้102แรงม้าก็ถือว่าแรงเอาเรื่องนะครับถือว่าแรงเอาเรื่องสภาพโดยรวมสวยชัดเจนนะครับนี่ เดี๋ยวมาดูแบบละเอียดกันนะฮะเดี๋ยวดูแบบละเอียดเลยนะครับผมสวัสดีอย่างเป็นทางการครับขอแนะนำตัวก่อนละกันนะครับผมปานเพชรยนต์ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์ครับมีประสบการณ์ขายมามากกว่า 8 ปีผ่านการอบรม SSI Working Step TSC จาก Toyota Omotenashi ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมนะฮะโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างนี้ 0825713369 หรือจะ add ไลน์ PARNPI 1992 เบอร์โทรผมก็สามารถ add ไลน์ได้เหมือนกันนะครับพี่นะ อ่ะมาดูตัวฝากระโปรงหน้ากันก่อนเลยนะครับตัวนี้ออกแบบ Aerodynamic นะฮะทำให้ตัวลมเนาะนี่เห็นไหมฮะตรงเหลี่ยมสันนะฮะรับกันกับกระจังหน้าแบบนี้ขึ้นไปด้านบนฮะตัวลมมันจะแตกออกไปอย่างนี้นะครับทำให้ลู่ลมได้ดีนะครับเป็นเครื่องยนต์1,500เครื่องยนต์102แรงม้าเนี่ยมันไม่ได้แรงเท่าพวกแคมรี่อัลติสเนาะแต่อัลติสก็เป็นน้องๆอัลติสนิดหนึ่งนะเพราะเครื่องยนต์1,500อัลติสเป็นเครื่อง1,600ต้องออกแบบรถได้ดีให้ลู่ลมได้ดีนะครับถึงจะประหยัดน้ำมันนะฮะแล้วก็ไม่เรียกว่า ไม่อืดนะฮะนี่เป็น aerodynamic นะฮะลมจะออกด้านข้างนะฮะเหลี่ยมสันตรงนี้นะฮะนี่สองฝั่งเลยนะครับเวลาพุ่งโดนลมมานะครับอย่างนี้นะฮะค่อนข้างสวยครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะไฟหน้าครับสวยๆแบบนี้ครับเป็นไฮโดรเจนนะมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนะครับผมแล้วก็รูรังผึ้งระบายความร้อนได้ดีใหญ่ๆแบบนี้นะฮะทะเบียน5620นะครับคันนี้ไมล์แค่ 60,000 โลนะครับไมล์น้อยมากนะฮะจุดเชื่อมต่อด้านข้างแนบชิดแบบนี้ไม่อ้านะครับแล้วก็มีโป่งซุ้มล้อนิดๆนะมัดกล้ามนิดๆนะฮะไม่ใหญ่มากก็ทำให้มันรับกับตัวรถได้ดีนะครับทำให้ไม่เทอะทะนะครับดูแล้วนะฮะสมส่วนนะครับผมแล้วก็ด้านล่างลงมาครับได้เป็นล้อแม็กครับ two-tone ปัดเงานะฮะขนาด15นิ้วนะฮะตัวยางนะครับถ้ามันลึกปีลึกไปผมเปลี่ยนให้เนาะตัวนี้ยางได้ปี23นะยังไม่เปลี่ยนนะปี23ยังใช้งานได้เอี่ยวยาวแล้วก็เดี๋ยวมาดูสภาพถ้าเกิดสภาพยางนะฮะมันใช้งานไม่ได้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับผม ด้านล่างครับมีสเกิร์ตมาให้มีคิ้วมาให้แบบนี้เลยนะครับเป็นโครเมียมนะกระจกมองข้างครับตัวนี้ไม่มีไฟเลี้ยวนะเป็นตัว E นะครับตัวนี้พับมือนะครับไม่ได้พับไฟฟ้านะครับมีกระจกให้แบบนี้เลยนะฮะแล้วก็นะครับตัวนี้ก็ประตู4บานเนี่ยนะฮะเป็นเดิมทั้งคันนะสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เหลี่ยมสันด้านข้างครับสวยชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะเดิมทั้งคันเลยนะครับใครอยากได้คันนี้นะฮะผมบอกเลยว่าติดต่อหาผมได้โดยตรงนะเบอร์นี้นะครับผมแล้วก็สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะครับด้านล่างครับนี่ไม่มีรอยปีนฟุตบาทมาครับ two-tone ปัดเงาชัดเจนจุดเชื่อมต่อต่างๆแนบชิดกับตัวรถไม่อ้าออกนะฮะบนหลังคาครับตัวนี้ได้ตัวรับสัญญาณครับครีบฉลาม shark fin นะฮะ มาพร้อมกับตัวที่ปัดน้ำฝนด้านล่างนะฮะอันนี้ เป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับก็ฟิล์มผมอาจจะต้องเปลี่ยนให้นะเพราะว่ามันผมเมื่อกี้ผมเดินดูรอบๆแล้วตัวฟิล์มเนี่ยมันมีจุดชำรุดนิดนึงนะครับกระจกเอาขออภัยไฟท้ายครับเป็นแบบไฮโดรเจนมีไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกอยู่ในโคมนะฮะไฟทับทิมด้านล่างให้มาถึง2จุดฝาท้ายเปิด manual นะไม่ใช่ไฟฟ้านะครับรถสวยพร้อมใช้งานโลโก้ตัว E โลโก้ Avanza นะครับคันนี้นะฮะไฟท้ายไม่แตกไม่ร้าวนะครับฝั่งนี้ก็ไม่แตกเช่นกันนะฮะจุดเชื่อมต่อต่างๆแนบชิดกับตัวรถไม่อ้าออกครับโป่งซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถครับสวยชัดเจนนะฮะ ในเรื่องของล้อแม็กครับสวยๆไม่มีปีนฟุตบาทมา ด้านข้างมีสเกิร์ตมาให้ ราคา 439,000 เนี่ยผมว่าคันนี้น่าใช้มากฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,400 เองเท่านั้นนะฮะผมเห็นแล้วราคามันดีจริงๆนะครับไม่แค่ 69,000 โลนะฮะผ่อน 7,000 นะครับได้เป็นตัว 1.5 ตัว E นะฮะ102 แรงม้าก็ถือว่าแรงเอาเรื่องอยู่นะครับใครสนใจโทรหาผมได้โดยตรงผมดูแลเองทุกเคสลูกค้าผมส่วนใหญ่อยู่ต่างจังหวัดกันนะต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวครับผมมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงที่บ้านดูรถจบผมว่าดูคลิปนี้จบพี่อาจจะชอบนะเพราะผมรีวิวแบบละเอียดแล้วนะครับมาดูภายในกันนะฮะนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ด้านนี้นะครับตัวภายในเนี่ยจะออกแบบเป็นโทนสีดำแล้วก็เป็นกึ่งผ้านะไม่มีหนังนะครับตัวนี้ผ้าก็จะหุ้มพลาสติกไว้มันจะแบบแข็งๆนะครับมันจะแบบแข็งๆแล้วก็เป็นพลาสติกผิวเรียบทำความสะอาดได้ง่ายมือเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถครับตัวนี้เป็นในเรื่องของตัว central lock มาให้แล้วนะฮะตัวนี้นะฮะเป็นกระจกนะฮะออโต้ด้านคนขับที่เหลือจะเป็นกดค้างปุ่มล็อกกระจกนะครับมีมาให้นะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปรับองศากระจกนะครับปรับองศากระจกมีมาให้แล้วก็พวงมาลัยหุ้มหนังนะฮะตัวนี้ไม่มีปุ่ม multi นะฮะคอนโซลด้านหน้าครับเป็นแผ่นผิวเรียบนะครับพลาสติกผิวเรียบทำความสะอาดได้ง่ายมากๆเลยนะครับผมด้านล่างครับตัวนี้แป้นเบรกแทบไม่ผ่านการใช้งานนะฮะแทบจะไม่ผ่านการใช้งานนะฮะมีที่เปิดฝากระโปรงหน้านี่คือตรงนี้นะครับเปิดไว้นะครับเผื่อจะไปรีวิวข้างหน้าอีกทีหนึ่งนะครับตัวเบาะครับเป็นเบาะผ้าแบบพรีเมียมเป็นสี two-tone ดำสลับแดงแบบนี้นะครับรถพร้อมใช้งานมีแอร์ตอนหลังให้นะครับชัดเจนเลยฝ้าเพดานสวยมากสะอาดสะอ้านนะฮะเดี๋ยวขึ้นด้านบนนะครับ อ่ะ มาดูกันที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับตัวเรือนไมล์นะตรงนี้จะเป็นรอบนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเลขไมล์นะครับเข็มไมล์นั่นเองเนาะนะครับฝั่งนี้เป็นเกน้ำมันนะครับก็ประมาณนี้นะฮะใครที่หาอยู่นะครับรถคันนี้ค่อนข้างไปได้ทั้งครอบครัวไม่ต้องเน้นออปชั่นเยอะนะครับแล้วก็ไม่ต้องเน้นในเรื่องของความหรูความหราจริงๆรถคันนี้นะครับเหมาะกับ คนที่อยากได้รถครอบครัวขนาดเล็กอยากจะไปเที่ยวทั้งครอบครัวได้นะครับผมนะฮะไม่จำเป็นต้องมีหน้าจอเนาะนะครับเวลาขับเคลื่อนขับรถอยู่อย่างอะไรประมาณนี้เน้นเรื่องความปลอดภัยประมาณนี้เลยนะครับช่องแอร์ให้มาถึง2ช่องนะครับรวมถึงครับหน้าตรงนี้เป็นจอวิทยุสามารถ touch screen ได้นะพวกนี้เป็นปุ่ม touch screen ทั้งหมดนะนี่นะครับใครอยากไปเปลี่ยนเป็นจอ Android เปลี่ยนได้ 4-5 พันนะฮะเชื่อมต่อบลูทูธนะฮะรับสายเชื่อมต่อบลูทูธได้รับสายได้นะครับคุยได้นะถ้าพี่ไปเปลี่ยนเป็นจอหมายถึงพวกจอ Android นะแล้วก็อันนี้ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะแต่ไม่มีปุ่ม multifunction ในพวงมาลัยนะครับ มีในเรื่องของแอร์นะครับที่แยกนะฮะ เป็นพัดลมด้านขวาเป็นอุณหภูมิแอร์ด้านซ้ายนะครับแล้วก็มีในเรื่องของปุ่มฟังก์ชันต่างๆอยู่ครบเลย นะครับด้านล่างมาก็จะเป็นที่เก็บของ ที่เก็บของมีเกียร์ออโต้ครับนะฮะมีเกียร์แบบพวกเกียร์ low เกียร์2อะไรประมาณนี้นะฮะมีเบรกมือเป็น manual นะครับคอนโซลกลางก็มีที่วางแก้วถึง3ช่องเลยนะครับเพราะเป็นรถครอบครัวนะครับถึงจะไม่ใหญ่มากแต่ว่าพอไปได้นะพอไปได้คู่มือสำเนาอยู่ครบนะฮะสำหรับคันนี้นะครับเสา A ด้วยความเป็นสีเบจครับทำให้ดูแล้วสบายตาไม่อึดอัดสายตานะครับคันนี้นะฮะสวยๆเลยนะครับม่านบังแดดครับ นี่มีให้ทั้งสองฝั่งมีกระจกให้ด้านผู้โดยสารนะครับรวมถึงนะฮะตัวนี้กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมือนะไม่ใช่อัตโนมัตินะครับนี่อัตโนมือมีกล้องหน้าให้นะฮะรถพร้อมใช้งานขนาดนี้นะพี่ไมล์แค่ 69,000 โลถือว่านะครับไมล์น้อยมากๆนะฮะได้คันนี้ไปใช้งานบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับเดี๋ยวผมนั่งด้านหลังให้ดูนะครับเป็นรถครอบครัวขนาดเล็กก็จริงนะผมสูง 178 รวมรองเท้าแล้ว 180มาดูหัวเข่านะครับเหลือเยอะเลยครับไม่ชนนะครับไม่ชนวิสัยทัศน์ที่มองไปด้านหน้าครับสวยชัดเจนฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านไม่มีรอยยันอักขระใดๆเลยช่องแอร์ด้านบนมีมาให้นะครับเย็นสบายนะครับปรับได้ด้วยนะครับด้านหลังก็สามารถนั่งได้แบบนี้นะมีกล้องหลังให้นะฮะนี่เห็นไหมครับ เบาะแทบจะไม่ผ่านการใช้งานนะครับเบาะสวยมากนะฮะเบาะสวยมากได้คันนี้ไปใช้งานคุ้มนะครับฟรีดาวน์ผ่อน 7,400 นะได้คันนี้เลยนะครับสนใจรีบทักมานะครับโทรมาที่ 082 571 3369 add ไลน์ PARNPI 1992 ได้เลยนะฮะเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้รับชมนะครับ เปิดมาในฝากระโปรงหน้าครับเครื่องยนต์นะห้องเครื่องนะค่อนข้างสะอาดสะอ้านนะฮะรอยน้ำมันเครื่องไม่มีรั่วไหลครับหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับเคมีภัณฑ์ต่างๆครับไม่แตกร้าวไม่รั่วซึมนะฮะหัวน็อตสวยๆครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขนะฮะรถสวยมากเครื่องเดินเบานะครับเครื่องยนต์นะฮะเป็น 1.5 VVTi Dual นะครับผมเป็น102แรงม้านะครับซื้อรถกับผมผมมีประกันเครื่องเกียร์แถมให้นะฮะแล้วก็แบตเตอรี่ผมดูให้นะครับผมเช็คให้นะครับถ้าเกินนะฮะ2ปีคันนี้นะฮะแบตเตอรี่อยู่ปี 65เนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เลยแผ่นเพจผมเช็คดูแล้วตรงกับสำเนาเล่มทุกจุดนะฮะป้ายคำเตือนต่างๆอยู่ครบเลยนะครับนี่สายไฟไม่มีฉีกขาดนะฮะใครได้คันนี้ไปใช้งานนะผมบอกเลยคุ้มนะครับฝาโปรงหน้าครับกับโครงสร้างตัวรถหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทั้งด้านบนและด้านล่างแก้มข้างไม่มีเปลี่ยนมาไฟท้ายไฟเดิมรุ่นนี้ครับซัพพลายเออร์ของเขาคือไทยโคอิโตะนะฮะโลโก้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับไทยโคอิโตะนะฮะนี่เป็นซัพพลายเออร์ให้โตโยต้ารุ่นนี้อยู่นะครับคานบนหม้อน้ำไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้นะฮะ สวยเลยครับไฟแท้ไฟเดิมไทยโคอิโตะแก้มข้างครับไม่มีเปลี่ยนเห็นไหมฮะไม่มีเปลี่ยนนะครับหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะเหลี่ยมนะฮะด้านข้างเหลี่ยมฝากระโปรงหน้านะฮะไม่มีบิดเบี้ยวนะครับซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบนะฮะบล็อกเดิมโรงงานแน่นอนนะฮะสำหรับฝากระโปรงหน้านะครับสักหลาดกันความร้อนอยู่ครบมาดูด้านข้างกันครับจะให้ดูในเรื่องของโครงสร้างครับตัวนี้เม็ดองเม็ดอาร์คนะ นี่ เปิดให้ดูกันชัดๆไปเลยครับสปอนเม็ดอาร์คครับเรียงกันเป็นตับและประกบกัน3แผ่นนะฮะก้มดูได้นะ3แผ่นอย่างนี้นะครับ1 2 3ยืนยันได้นะว่ารถไม่ได้ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาตรวจพบเจอครับชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนคันนี้ได้เป็นรถครอบครัว7ที่นั่งขนาดเล็กนะครับนี่จุดแจ้งเตือนลมยางหัวน็อตต่างๆครับนี่ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะแล้วก็ฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับนี่ นะจะให้ดูนะ นี่นะฮะ เม็ดองเม็ดอาร์คครับเรียงกันเป็นตับแบบนี้ครับประกบกัน3แผ่นยืนยันได้นะรถไม่ได้ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับตรวจพบเจอเอามาคืนได้นะฮะนี่ เห็นไหมครับไม่มีบิดเบี้ยวมาดูฝาท้ายกันด้วยนะครับ เปิดง่ายๆครับเป็นแมนนวลเพราะมันเป็นแบบ ไม่หนักมากนะครับหัวน็อตทุกจุดเลยนะครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะโช้คขึ้นสุดลงสุดแบบนี้นะครับขึ้นสุดลงสุดนะฮะผมบอกเลยนะใครได้คันนี้ไปใช้งานครับคุ้มไมล์ 69,000 โลได้เป็นรถ7ที่นั่งหลายคนหาอยู่นะครับหลายคนหาอยู่นะนี่เห็นไหมฮะ สวยมากนะครับรถ7ที่นั่งพร้อมใช้อีก1คันนะครับพี่ๆท่านไหนนะอยากได้รถคันนี้ไปใช้งานนี่มีเบ้ารองมือด้วยนะฮะเบ้ารองมือด้วยนะครับสนใจรีบทักมานะ นี่ฮะ สปอร์ตเม็ดองเม็ดอาร์คครับเรียงกันเป็นตับแบบนี้นะฮะ สวยมากนะครับก็คันนี้นะครับเป็นตัว Avanza 1.5 ตัว E นะครับไมล์แค่ 69,000 โลนะครับราคาขายอยู่ที่ 439,000 ครับฟรีดาวน์ประมาณ 7,400 ได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะสนใจรีบติดต่อหาผมปานเพชรยนต์นะฮะรับสายเองดูแลเองทุกเคสนะครับผมไม่มีหลุดมือแน่นอนครับผมให้การบริการด้วยใจนะใส่ใจเหมือนคนในครอบครัวนะครับสัญญาด้วยนะครับว่าจะดูแลด้วยใจนะฮะโทรหาผมได้นะครับเบอร์ด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกวันเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ